เพื่อไทยจังหวัดน่านสมาชิกรัฐสภาในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยผู้สงวนความเห็น ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพฮะผมฟังท่านกรรมาธิการจากกกต.ได้กรุณาตอบก็ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับที่ตอบในฐานะผู้ปฏิบัติ แต่คำตอบของท่านเนี่ยมันยิ่งทำให้ผมต้องสงสัยและต้องแก้กฎหมายด้วย ท่านเพียงบอกว่านำบัตรเลือกตั้งมาเปิดเผยก็ผิดแล้ว และทำไมท่านไม่เขียนให้ชัดๆไปอ่ะ การนำบัตรเลือกตั้งมาเปิดเผยต่อสาธารณะผิด นะครับไม่ว่าจะทำเครื่องหมายไม่ทำเครื่องหมายท่านจะไปสนใจเรื่องทำเครื่องหมายทำไม แต่มาตรานี้ท่านไปเน้นเรื่องการทำเครื่องหมาย นะครับ มันเจตนาและวิธีเขียนกฎหมายเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับท่านกฤษฎีกาอยู่เนี่ยช่วยด้วยฮะ ระบบการเขียนกฎหมายบ้านเมืองเราขนาดนี้มันคืออะไรมันเป็นอะไร ผมกลับมาในสภาครั้งนี้นะฮะ รันทด หดหู รันทดและหดหูมากฮะ ฝ่ายที่อยู่ในกระบวนการตรากฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฤษฎีกาหรือฝ่ายกฎหมายของสภาเนี่ย ผมพูดเต็มปากครับ ใช้ไม่ได้ ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ ผมเสียดายเสียใจจริงๆเนี่ยเราไม่มีสภาแค่ 5-6 ปีเนี่ยมันวิบัติถึงขนาดนี้เลยเหรอ คนบ้านนี้เมืองนี้มันวิบัติถึงขนาดนี้เลยเหรอ ผมอยากจะให้สภาช่วยตัดสินครับถ้าจะเอาตามที่ท่าน กกต.จาก ฐานะกรรมาธิการชี้แจงเนี่ย ท่านถอนไปแล้วไปเขียนใหม่ผมจะกาให้ผมจะยกมือให้ มันชัดเจนครับถ้าอย่างนั้นไม่มีใครเถียงท่านหรอก ด้วยความเคารพท่านประธานครับต้องขออภัยต้องพูดแรงจริงๆครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆทำกฎหมายมัดมือชกก็มีเขียนหลักการเอาตัวบทมาเขียนแล้วมามัดมือสภา แล้วจะตั้งกรรมาธิการไปหาสวรรค์วิมานอะไรอ่ะ ขอบคุณนะ